วันนี้เราไปเอาคันเนอร์
ไปไหน
เฮ้ยมีน้ำไหม
จะไปไหว้อยากไปบนดอย เพื่อนเราต่างกันรอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวัน พอดี
เฮ้ยมีน้ำมั้ง น้ำ
โอ้วันนี้ แอดมินอยู่ไหนครับแอดมินแอดมินอยู่ไหนครับ โหวันนี้ขาตั้งแถวรับกล่องได้แล้ว แม่งเสือกหลุดเฉย
จะเล่นต้องทำไงบ้างอ่ะ
เฮ้ยวันนี้พิเศษเหรอมิน
ต้องจะเล่นจะเล่น
ขอสไนได้เปล่า
เฮ้ยประตูอยู่ไหน
สไนพี่สไนมาใหม่แอดมิน
ต้องวิ่งอย่างเดียวเหรอ
เดาเดาเดา เดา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 
สายย่อสายย่อครับผมไปเลยมีคนไปแล้ว
เอ้ยอย่าทำตามดิฮะ พูดได้
เฮ้ยมีน้ำมั้งมีน้ำ
เฮ้ยทำไมทำไม
รับตัวเลยน้ำกลางหนาม
รับตัวนี้ครับรับตัวนี้
รับตัวเลยน้ำกลางหนาม
คนดังครับคนดังครับอยู่กันสิ
รับตัวเด่นน้ำกลางหนามครับ มีน้ำนะครับกลางหนามนะครับลูกลูกบอมไม่เอานะครับ เอาน้ำอย่างเดียวตอนนี้อยู่น้ำมากเลยบอมไม่อยู่
แต่การเดิน
ไปฉายไว้พ่อถ่าย
แอดมินเอามานะครับ
นิ้วกลางนิ้วกลางนิ้วกลาง
แต่ก็เดินอันอะไร
เฮ้ยนิ้วกลางหน่อยนิ้วกลาง
กี่ลูกครับแอดมินทำแล้วกี่ลูก
สองลูกพอ
แอดบอลลูกแอด
สองลูกก็พอแล้ว
โยเอ็กโยเอ็ก
ครับกี่ลูก
ใครอยากได้
เจ็ดสิบลูกโอ้โห
หาผมเลย
โยเอ็กโยเอ็กโยเอ็ก
แอดมินกี่ลูก
รับตัวเด่นน้ำหนาม
ไหนโยเอ็กไหนไม่รู้จัก
คนก็เล่นไม่เป็นก็บอกหน่อยดิ เช่นผมอะ
โยเอ็กโยเอ็ก
จำผิดคนเปล่าโยเอ็กไหนไม่มี
โยเอ็ก
ไอ้นี่มึงเอา
เฮ้ยไม่ใช่โยเอ็กจำผิดคนแล้ว โยเอ็กที่ไหนเราไม่ใช่ จำผิดคนแล้วจำผิดคนแล้ว <laughs>
ขอกล่องยาหน่อย ไม่มีอ่ะขอหน่อยขอหน่อย
ต่อแถวเลยครับ ต่อแถวรับลูก
มาได้แล้ว
ต่อแถวรับลูกครับ ต่อแถวต่อแถวรับลูก
แล้ว
เจ๊ใจเย็นค่อยๆพูดให้มันจ้า
เย้
เกินด้วยอ่ะ จี เอ็ม จีเอ็ม
เล่นครั้งแรกได้แล้วเว้ย
อยู่ผมแรปอยู่
เออ
โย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 
เก็บของเหรอเจ๊ถือบอมอยู่เลย
เฮยโยเฮยโยเฮลโลเฮลโล
ลั่นเจ๊เปลี่ยนปืนกัน เฮ้ยตายหมู่เลย เก็บของ เหรอ
เอ้าแซงกันแซงอ่ะ
เฮ้ย เอ้ยมันเคยมีประวัติแล้วนะปืนลั่นน่ะ
ไรอ่ะ ไรอ่ะแซงอ่ะ
ระวังนะ ไอ้ปืนลั่นมันมีประวัติ
ปืนอะไรลั่น
ตายตายทั้งแถวอ่ะ
เฮ้ย
ตายทั้งตายทั้ง
แซงอ่ะคนแรก
ถ่าย
ใช่ไหม
แซงอ่ะเฮ้ย
วิดีโออยู่นะ
ตายทั้งแถวอ่ะเลยระวังนะ
คนแรกแซงอ่ะเฮ้ย
เคยมีประวัติอยู่นะระวัง
ใช่เหรอ
แหมสุดยอดจริงๆเลยนะแม่
รับโดเนทน้ำดังหนามครับ
ไอ้เหี้ยไม่เลือดเหลือเท้าไอ้ห่าแม่งแดงเป็นหนึ่งไม่ได้พามาพบชิบหายไอ้เหี้ย
เลือดไหลเปล่าเลือดไหลเปล่าตายนะ
ไม่ไหลไม่ไหลไม่ไหล
เกมทำท่าอื่นได้บ้างทำท่าอื่นได้บ้างนอกจากท่านะ
เก็บไปไปโดเป็นหนึ่งมาแล้วเมื่อกี้ไม่เกือบตายเฮ้ยเหลือเข่าได้อะ
เกมทำท่าอื่นได้บ้างนอกจากท่านะ
บ้าจริงๆเลย
ตอนนี้ครับ
ใครเลือดเหลือน้อยมาหาผมเลย คนที่กระโดดอ่ะ ดี เอ็ก เยอะเว้ย
เออผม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 ขอหนึ่งดิขอหนึ่งขอหนึ่ง
ก็กระโดดกันหลายคนอ่ะ
ดีเอ็กเยอะเว้ย
เดี๋ยวผมเดียว
คนไหน
อยู่อยู่นิ่งๆผมเดียวมาแล้วเนี่ยผม
เฮ้ยรอรับของต่อย
วิ่งมาหาเลย
เดียวแล้วผมเดียวแล้ว ผมเดียวแล้ว ทิ้งหน่อยทิ้งหน่อยผมผมจะเอาขอขอหน่อย เออผมเนี่ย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  เนี่ยเพื่อน เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบใจมากเพื่อน
วันนี้ใจร้ายแจกของให้เยอะ
ดีเจโดมห้าเก้าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาสกาได้ไหม
ไปฟุตบอลกัน มาเตะฟุตบอล
เข้าแถวทำไมอ่ะ ไม่เคยเล่นมาก่อนกิจกรรมอ่ะ
รับของครับ รับของจ้ะ
มาเตะครับฟุตบอลกับผมนะครับ
ผมมาครั้งแรกเลยแม่งเอ้ยครั้งที่สองแล้วเหี้ย
ผมมาสองครั้งได้สองครั้งเลยอ่ะ
เพิ่งมาครั้งแรกเอง
มาครั้งที่สองเพิ่งได้
เฮ้ยมาสามครั้งเลยสองครั้งเลยอ่ะ
แหม
เข้าก็เข้าไม่ได้อะคนเต็มร้อย เข้าไวชิบหายเลย
หนาหอน
ต่อนานแล้วพี่เมื่อไหร่จะได้นะ
กระเป๋าหมีใครตกอ่ะไปเก็บเลย
รับโดเนทบอมหนึ่งลูกกลางสนามครับ
เดี๋ยวได้ เอ็ก หนึ่งศูนย์เจ็ดอ่ะเอาให้เราหน่อยดี คนที่ ที่จัดกิจกรรมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมีแซงกันด้วยเว้ย
ไหนไหนไหนไม่แซง
คนแซงไม่ต้องให้ของรางวัลเลย
ใช่ใช่ใช่ ผมก็ว่างั้นแหละ
นั่นแหละแต่มีแทรกมีแทรก
นะครับรอนานแล้วนะ ไม่จะได้เนี่ย
พี่ครับปืนที่พี่จับอ่ะ
อยากได้
คือปืนอะไรอ่ะ
อยากดู อยากรู้ว่าได้ของอะไรเอามาเล่นครั้งแรก
เอ้ยแดงแดงแดง
โอ้นายอ่ะ
เฮ้ยแดงอ่ะแดง
เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยแดงแดงแดงเลยแดงแดงแดง
เอาระเบิดทิ้งสักหนึ่งลูกดีไหมเนี่ย
ได้แล้วอย่าเนียนนะได้แล้วอย่าเนียนนะ
ระเบิดห้าสิบเหรียญ
ข้างหลังก็แจกไม่ใช่เหรอพี่
เดี๋ยวครับผมผมงงว่า จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด เนี่ยมันเป็นปืนอะไรเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
มันเป็นปืนอะไรอ่ะมันเป็นปืนอะไร จี เอ็กซ์ สิบเอ็ดเนี่ย
ปืนกลมั้ง ไม่รู้
แมกกาซีนมันเป็น จี ซี เหรอครับ แรงเปล่า
แรงอนุภาพแรงสามนัด
โอเค
คู่ต่อสู้ตายเลย
เออสองรอบอ่ะได้แล้วไม่ออกอ่ะแบนเลยเป็น
สามนัดตาย
อยากได้ เอ็ม เจ็ด สีเขียวอ่ะให้ผมหน่อย
ทำไม จี เอ็ม ต้องเด้าด้วย
ดาวจังใดก็บ่รู้ดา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 ว
คนหน้าสุดนั้นเป็น จี เอ็ม เหรอ
ใช่ ไม่เอาดิไม่เอาดิไม่เอาดิ
แล้วได้อะไรของตอบแทนอ่ะ
ไม่เอาดิไม่เอาดิ
แล้วจะมีกิจกรรมอื่นไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อ้าวไหนบอกว่าถึงหกโมงไม่ใช่เหรอ
ก็อีกรอบนึงไงห้าโมงครึ่งก็รอต่อเลย
อ๋อ กิจกรรมอันนี้ใช่ปะ
กิจกรรมแบบนี้แหละ
ใช่ไหมกิจกรรมนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
อาหมวยอาหมวยไม่ทำกิจกรรมแล้วเหรอ แหม นี่ไงนี่ไง
จี เอ็ม ครับหาแม่เดินอีเอ็ม
เออมันต่ออีกรอบนะเออ
หรือเปล่า
เด้าอะไรฮะรักแม่เหรอฮะรักแม่เหรอเด้เด้รักแม่เหรอ
จี เอ็ม เด้าอีกทีเหรอเอาสูตรให้
โอ้ เนี่ยเด้าเด้าอยู่นั่นเด้าเหรอเด้าเด้าเด้าเหรอเด้า
เดี๋ยวยิงหมดแม็กเลย ท้าเหรอ ได้จัดไป หมดละ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ควยด้วย
โอ้ เอ็มครับขอคิดตาหน่อย
โดนแล้ว
เอ้ยเอ้ย อะไร
จะไปยิงเขาไงหน้าเขาเขาเล่นเลยฮะ
เฮ้ยอย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่องนี่แอดมิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จีเอ็มท้าต่อยวะ
จะเอาเหรอฮะจะไฟกับผมเหรอ ไฟกับคนข้างๆผมก่อนดีกว่าเนี่ย ดีเจโดมเนี่ยดีเจโดม ดีเจโดมห้าเก้าเนี่ยเอาเหรอ ฮะ
เจ้าของใต้เท้าโห กระสุนหมดทำไงดีอะ เกมค้าเจ้าของแล้วออกหรือว่าจะอยู่ต่อ
อยากโดนบอมอยู่ต่อเลยครับเดี๋ยวเขาโดนเนทให้ รับโดนเนทลูกบอมกลางหนามครับ
เกมครับเจ้าตุดนะครับ